สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด สี่ คิวครึ่งนะครับลูกค้าของยี่ห้อ KOMATSU มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปนะครับผมตัวท็อปสุดรุ่นใหม่ล่าสุดของทางค่าย KOMATSU เลยนะฮะซึ่งรุ่นของเขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็น KOMATSU รุ่น WA สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น สิบ นั่นเองนะครับอ่าใหม่มากหล่อมากนะฮะซึ่งถ้าเทียบมวยกับบ้านเราเนี่ยลูกค้าเขาจะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าส่วนบ้านเราเนี่ยไปอีก สาม รุ่นเลยนะครับลูกค้าเพราะว่าบ้านเราเนี่ยขายใหม่ล่าสุดแค่รุ่น หก นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น สิบ แล้วนะฮะก็จะมาเป็น เจ็ด แปด แล้วก็มาเป็น สิบ นะครับอ่าสามรุ่นนะครับแล้วก็รูปทรงเนี่ยบอกได้เลยว่าหล่อมากนะครับนี่เท่มากนะฮะยังกระจานบินยังกระยานอวกาศเลยนะครับยังกับเครื่องบินนะครับนี่เท่มากนะครับด้านหลังรูปทรงใหม่หล่อมากๆ safety แน่นอนจัดเต็มนะฮะมีกล้องหลังติดมาให้เรียบร้อยนะครับพัดลมก็แน่นอนนะเป็นพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่ความเร็วรอบเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับนี่สวยมากนะฮะฝาหลังเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับก็คือเราใช้ตัวเปิดตรงนี้นะครับนี่นะครับ เปิดให้ดู นี่นะครับจะเป็นสวิตช์เปิดปิดแบบนี้นะฮะเวลาจะเปิดฝาดันขึ้นนะครับแบบนี้นะครับจะเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับอ่าสะดวกสบายมากๆนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับดีมากนะครับแล้วก็เวลาปิดก็กดลงแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวตัวเครื่องยนต์เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับอันนี้แค่ลองให้ดูเบื้องต้นนะครับว่าเขาเป็นตัวเปิดปิดฝาหลังแบบตัวสวิตช์ไฟฟ้านั่นเองนะครับนี่สะดวกสบายนะครับนี่นะฮะยางเยิงมาสวยทุกเส้นนะฮะเป็นยางเบอร์ ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับตามแต่รถตัก สี่เจ็ดศูนย์ เลยนะครับนี่หล่อมากนะครับเดี๋ยวดูเกียร์กันหน่อยในตัวในส่วนของตัวนี้เนี่ยเกียร์จะเป็นรุ่นใหม่แล้วเป็นเกียร์ปั๊มนะครับลูกค้าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ นี่นะครับรุ่นใหม่นะครับขับง่ายนะครับเพราะว่าเขาใช้งานเป็นเกียร์ออโต้แล้วนั่นเองนะครับนี่สภาพก็แห้งๆสวยๆนะครับจุดรั่วซึมนี่ไม่มีนะครับลูกค้าสวยมากนะครับพร้อมลุยพร้อมใช้แขนเขินมาสวยหมดนะครับตัวนี้นะครับนี่บุ้งกีเนื้อเต็มแบบนี้เลยเราทะลุรอยฉีกขาดไม่มีนะครับอ่าหล่อๆเท่ๆนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเปิดฝาหลังกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับพอเรากดขึ้นสุดแล้วเนี่ยเขาจะสามารถเปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะในเวลาสวิตช์เนี่ยนะจะทำได้สะดวกสบายมากๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวหน้าเครื่องยนต์ของเขานะครับจะเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะอันนี้ฝั่งเทอร์โบนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพไปทีละฝั่งนะครับ ครับ แห้งๆลีนๆนะครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับนี่นะครับอันนี้ฝั่งหัวฉีดของเขานะครับอ่า ครับ แห้งๆสวยๆนะครับลูกค้าครับอ่านะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวปิดฝาเครื่องกันลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะฮะมาลองขับ test ในส่วนของแรมปั๊มแล้วก็เกียร์ของเจ้าคันนี้กันต่อเลยนะครับไปเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปเลยนะครับผมถัดมาด้านบนนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว สี่เจ็ดศูนย์ รุ่น สิบ คันนี้นะครับนี่หน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนะครับนี่ภายในสวยมากนะฮะ control เป็น control คู่นะครับนี่ตามสายรถตักไซส์ใหญ่นะครับอ่าขึ้นลงหนึ่งตัวนะครับแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูนะครับนี่กล้องหลังคือชัดแจ๋วนะครับ นี่นะฮะอ่ะ test ปั๊มนะครับ นี่นะฮะแรงปั๊มนี่บอกได้เลยว่าแรงดีเหลือๆนะครับกดตัวลอยได้สบายๆนะครับแล้วดูจังหวะยกแขนนะครับ นิ่มมากนะครับบอกเลยว่ารุ่นใหม่อย่างนี้เนี่ยปั๊มเปิ๊มไม่ต้องห่วงนะฮะแรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับนี่ control นิ่มมากนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์อย่างที่บอกเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็คือผลักหน้าเดินหน้าถอยหลังก็ดึงลงหลังแค่นี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองขับ test ให้ดูปลดเบรกมือก่อนนะครับนี่นะฮะโอเคนะครับถอยหลังแค่นี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็คือเหยียบไปได้เลยนะครับนี่เบรกก็เหยียบเบรกแค่นี้นะครับแล้วเดินหน้าก็ไปได้เลยเหยียบคันเร่งไปได้เลยนะครับปื๊ดนะครับ นี่นะฮะ speed ต้นเรื่องความไวความแรงนี่ไม่ต้องห่วงนะครับจัดเต็มนะครับเหยียบปุ๊บพึ่งปั๊บนะฮะพุ่งปั๊บขออภัยพึ่งนะฮะพูดผิดนะฮะเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะครับแรงดีนะฮะทำงานไวมากๆนะครับนี่นะฮะ อ่านุ่มนะครับชุดพวงมาลัยนะครับบอกได้เลยว่านิ่มนะฮะขับสบายมากๆ feeling เนี่ยไม่เหมือนรถใหญ่นะลูกค้าขับไปขับมานี่เหมือนรถเล็กเลยนะครับนิ่มมากนะครับเนี่ยปื๊ดนี่แรงโคตรนะครับบอกเลยนะครับท่านใดที่กำลังตามหารถตักไซส์ใหญ่นะครับต้องการความเป็นรุ่นใหม่นะฮะขับคล่องๆง่ายๆสบายๆทำงานแข่งกับเวลาเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว สี่เจ็ดศูนย์ รุ่น สิบ คันนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น สิบ นะฮะตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามาอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะตามสไตล์ตัวท็อปเลยนะครับแห้งเนียนกริบจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแรงปั๊มเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีระบบครบหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับค่าตัวนะฮะของเขาเนี่ยนะฮะอยู่ช่วงสองล้านกลางสองล้านปลายเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ตรงนี้ถ้าเกิดท่านใดดูชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ